มื้อนี้มาเบิ่งหมอลำเพชรราเราตำส้มตำค่ะ ครัวหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นค่ะ ใส่บักพริกจักหน่วยละมื้อนี้จะบอกว่าสิบหกหน่วยคือมื้อนั้นเด้อป๊า
ค่ะ เช่นเดิม
ดอีนี่ บักพริกเพิ่นแฮงเผ็ดคือหยังนี่
เช่นเดิมเช่นเก่าเหรอคะ ย้วนจานแม่อยู่กับจาน
ช่วงนี้บักกอกหลายค่ะพี่น้องคุณบักกอกสุก
มะกอกอยู่ไสก็บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย
อืม อยู่เมื่อใหญ่ก็มีเด้อล่ะ ห้าสิบโอ้สิบหน่วย ข้างละ
เขาบ่เอิ้นมะกอกตัวค่ะนั่น
เขาเอิ้นหยัง
มะงีก
<laughs> น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงพิเศษค่ะผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงโอ้ยเนาะ
จะว่าแต่ข่อยบ่ใส่หลายบัดนี้เบิ่งให้มันเห็นแก่ใจแก่ตาเจ้า
ตะเกามันบ่มักใส่นั่นดิ
ข่อยสิใส่ฮอดข้าวคั่วพุ่นให้
มะเขือเทศ
เคยกินบ่ตำบักหุ่งใส่ข้าวคั่ว
บ่อย่าไปหาเห็ด บ่แม่นแนวเห็ด
มีดคมดีคักอีสีมันฝนให้
สีใด
อีสีอีหาเห็ด
มะนาวฝานใส่ลงไปเป็นลูกเลยนะคะ ก็บักกอกกระสมเลยได้ลูก
นี่นี่ที่เด็ดมันอยู่นี่
พูดนะอันนี้เฮ็ดเองติ
ดูให้ตรงค่ะ
แต่ว่าไปซื้อปูน้ำเพื่อนสาวเนี่ยมันบ่นี่
แม่ซื้อปูน้ำเพื่อนสาว
แต่ว่าสร้างคือเอาคือมีตัวผู้อยู่คือว่าสร้างแต่ตัวแม่
อืมเพื่อนสาวบ่เข้าใจเนาะเพื่อนสาวปึก
อ๋อฉันไปสร้างให้ขัวให้ฮอดกับบ่ขัวให้ฉันแม่จงเอาบ่แก่ติ
อืม
เอาปามาใส่หลายแท้
เฮาบ่อึดเนาะ
โอ้มันหลายก็เลยใส่หลาย
อืม
โอ้ยเปียกองสลันเลยมาเบิ่งน้องสาวเจ้าตำ บักฮวงเด้อนี่ โอ้เราแกะอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
แค่สองตัวพอ
น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าคนดังบ้านคอนะคะน้ำปลาร้าสาวออย
ค่ะ
ออยเอ้ยมาเด้อกินส้มตำ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันอู้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยหอมไปหอดสามบ้านสี่บ้านหอมไปหอดสำนักงานหมอลำเสียงวิหคคุณค่ะ
คันปานนั้นเขาบ่เอิ้นหอม
เขาเอิ้นหยัง
หมาตาย
<laughs> ขั้นตอนต่อไปนะคะมะหุงเหิมนะคะจาก บ้านพักหมอลำเสียงวิหคอีกแล้วค่ะบักฮุงไม่ใช่หอยมันบ่นี่เห็นคลิปไปเอาอยู่
ไปลอยมาอย่าปากแห้ง
เออ
อย่าปากแห้ง
บักฮุงยาวตี
มาอู้ยาย่าย่าเป็นผู้ปลูกลูกไผ่เป็นผู้ลอย
<laughs> โคเลโคเลยั่วยั่วนี่มันจะแม่นตำบักฮุงมันต้องกระสากตำจังซี่แม่ค่ะ มันแม่นซ่อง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 แล้วตักขึ้นเลยก็สิว่าตำบักฮุงเด้
เอา
ตำส้มตำมันต้องเอาสากยั่วให้เข้ากันจังซี่ เออพูดน่ะโอ้ยน้ำลายแตก น้ำปลาร้าอยู่นะคะ
เทปเดียวบ่พัก
ต่อไปคือขั้นตอนจะควดนะคะ พี่น้องมาเด้อค่ะบ้านหมอลำเพชรราประทาดขามแก้มจงอ่างพล่างสอดแกงตำบักฮวงเฮิมใส่ปูดอง นะคะมาเลยจ้ามาตอนนี้ท่านค่ะมามา
เดี๋ยวจะฝากมีก๊อกสองอีกอยู่
เอาป้าดมาสิแถมปูดองหลายเถอะจ้า ปูหน้าดองค่ะพี่น้องพูดน่ะโอ้